สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม
เดี๋ยวก็ต้องไปเริ่มใหม่จากบ้านนะซิตี้บ้านนะ
Roblox มา ตอนนี้ โอเค เราจะเล่นยายนะครับ น้องมานี่ยัง เดี๋ยวบอกแป๊บ ยายครับ กำลังดู โอ้โหวันนี้เรามาอยู่กับในเกม ยายขี้มูกไหลนะครับ น้องมีด้วยนะ ใช่ไหมพูดให้คนอื่นได้ยินอ่ะ เล่นกดเล่นกด easy น้อง มา เราไปกันไหนอะเวียงพิง
ไปตรงนี้
ประตูเหรอ
เออ แล้วจากนั้นไปแยก
เฮ้ย นี่มันโถส้วมของยายนี่
ไม่ใช่ยายมั้ง
ยายของป้า
ยายไม่ใช่ยาย
ยายไม่ใช่ยาย ไหน เฮ้ย มาเร็วเวียงพิง มีคุกกี้ด้วยถ้าเราหยิบอะ
ขอขโมยนะ
โอ้มาแล้วพี่ ไปเอาคุณ พี่ไปผิดไปผิดไปผิด พี่ไปผิด พี่ไปไหนล่ะ ชั้นหนึ่ง
ลืมไป
ชั้นหนึ่งมีกุญแจน่ะ
ฉันลืม
Granny's coming to get you.
เห็นไหม
โอ้โห ตายเลยเหรอหุย
บอกแล้ว
โอ้โห ผม โอ้โห ผมตุยครับผม
Give me the cookies back.
ตามมา พี่
โอ้ย
Yes, Granny.
มันมาแล้วครับผม
ไปชั้นสอง
Yes, Granny.
พี่มาเร็ว
Give me the cookies back.
มาเร็วเปิดประตูแล้ว
ไปไม่ได้
ยังไม่มีกุญแจเหรอเฮ้ยทำไมไม่เอากุญแจวะ อ่ะ ไปเอากุญแจก่อน ตอนนี้ทำไมไม่เอากุญแจวะ มันอยู่ชั้นหนึ่ง ไป เร็วๆ
Give me the cookies back.
โอ้ย โอ้โห ข้างบนเมียโอ้โห หลังคามีอะไร พี่ เอากุญแจเร็วๆ เอาไปเปิดเร็วๆโอ้ย คุณยายมันนอนอยู่ ไปชั้นสอง ไปชั้นสอง อุ้ยเหี้ย เร็วๆ เร็วๆ พี่ ทำไมพี่ไม่ตอบให้คนอื่นได้ยิน
โอ้ย
เร็วมา อย่าไปเดิน อย่าไป
โอ้โห
ก็พี่บอกแล้วไงว่าอย่าไปเดิน
อีเชี่ย
เหยียบได้แต่ห้ามตก อันนี้ออบบี้ อุ้ย
โอ้โห
กูตก
ยังรอด
อ๋อมึงยังรอดเหรอ จะรอดได้ไงวะ
เออไอสัตว์
หุยไป เอ้ย
โอ้โห
อีสนี
มันเหี้ยอะไร
อยู่กับช่องเบลลี่ไทยนะครับเบลลี่ไทย เบลลี่ไทยชอบเล่นเกม
เอา
ผมชอบเล่นเกมครับผม เร็วๆเดี๋ยวมันเสียเว
โอ้ย
ลาเร็วๆเดี๋ยวมันเสียเวลาคนอื่นน่ะ
เสียเวลาคนอื่นอะไร
ตอนนี้คนอื่นเขาก็ดูอยู่เนี่ยเขาก็ดูอยู่
ก็น้องรำคาญอ่ะ
อุ้ยนี่ก็เดินเร็วๆดิวะขนาดตอนเมื่อกี้ยังเดินได้
กระโดดตรงไหน
กระโดดข้างๆดิวะ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเชียร์ก่อน
โอ้ยข้างๆไหนวะ
โอ้มึงจะไปโดนที่เล็กทำไมเดี๋ยวมึงก็ตกอีก
ปึ๊บ ก็มันกระโดดไม่ได้อะ
โอ้โหพี่ครับ ทุกคน
ผ่านหรอก เชีย
อีไม่อยากดูน่ะ ใครกดกระดิ่ง อีป้าข้างบ้าน พี่ป้าข้างบ้านเหรอ ไปพี่กระโดดลงไปเลย
Give me the cookies back.
คุกกี้แบ็คคุกกี้ โอ้ยมีคุณ
It's Granny.
ไปที่ศพครับผม มันมาไม่ได้เนาะ
โอ้ยคุณย่านี่ชอบนอน
เออนอน โอ้โห
โอ้ยกูโดนเส้นหยอกขี้บอกวงอีกแล้วอ่ะ
โดนเส้นหยอก พี่ก็โดนอะตอนแรก
เออก็เหมือนกัน
ไป โอเค โอ้โห
โอ้โหโดนซีหยอกขี้มาวงหนึ่ง
โดนชิกกี้พาย
ชิ้น
ผมโดนกี้บอกวงสองเลยครับผม
กูว่าน่าจะโดนชิคกี้พาย
กี้บอกวงสาม
กี้บอกวงสี่
หรือว่าเราต้องพยายามกระโดด
ไม่ใช่ก็อย่าพูดมากสิ
โอ้ถ้าเราพูดมากเดี๋ยวมัน
1 2 3
โอ้ตอนนี้เรากำลังขึ้นข้างบนแล้ว
โอ้ทำไมพี่ตารู้อ่ะ
พี่อยู่ตรงนี้แต่ จะต้องขึ้นไปข้างบนอีกนานไหมเนี่ย ข้างบนเบียร์อะไรบ้างอะพี่
ไม่รู้ ไม่ใช่คุณยายนะ
และใครวะ
เมื่อกี้เราแย่งคุกกี้ไปอ่ะ
อยากกินสักชิ้นหนึ่งนะ
จะกินสักชิ้นหนึ่งคุณยายไม่ให้ เพราะว่า
ผมอยากกินจะตะ โอ้
<laughs> เซ็นหยอกไปหนึ่งชิ้นไปสองชิ้น
คุณ4 ชิ้น 5 ชิ้น 6 ชิ้นแล้วบ้างนะ
เฮ้ยอะไรวะ โอ้มีแต่กระดูก
นี่เป็นซอมบี้ ซอมบี้
กูก็ว่า
โอ้ยมีซอมบี้2 ตัวเลย ไม่ใช่2 ตัวครับพี่ อุ้ยไปทางตันว่ะ โอ้ยโดนซอมบี้กิน
ก็กูบอกแล้วมึงจำทางไม่ได้
ทำยังไงดีครับพูด มาแล้วครับซอมบี้
มาเลยครับซอมบี้ อย่าไปทางผิดอีกเนาะ
พี่ตามมาไหม
ตามอยู่
ขึ้นบันไดครับพี่ ขึ้นบันไดแล้วเนาะ ไอ้ยานี่มันชอบปล่อยซอมบี้
ใคร
Give me the cookies back.
โอ้โห
โอ้โห
อย่างเท่ อย่างเท่ครับผม ประตูนี้ไปไม่ได้
I've lost my glasses. Where are my glasses? It's Granny.
ไปตรงไหนอะพี่
ไม่รู้
It's Granny. I've lost my glasses. Where are my glasses?
มันไปไหนวะ เร็วเร็วเร็ว
It's Granny.
โอ้ยทุกวันเลยเนาะ
โอ้ยทุกวันเลย
จะโอ้ยทำไมวะเนาะ
มันบอกว่าไม่ได้คุกกี้
มันก็เลยโอ้ยเหรอ จะเอาคุกกี้ไปกินทำไมเนาะ พี่อยากกินจะตายพี่แค่กินชิ้นเดียวเนาะ
คุณยายเป็นไร คุณยาย
ไม่ฉันไม่อยากให้นายกินคุกกี้
ขอร้องนะกู โอ้โห
โอ้โห
มึงตายเลยเหรอวะ
ถ้าแกกินคุกกี้ของฉัน แกจะโดนฉันฆ่า
ไม่โดน
จนตุยเลยอย่างนั้นล่ะ โอ้โหยายโกรธแล้วมั้ง
กูรอมึงอยู่นะ
มึงรอดเหรอ ตอนนี้เพื่อนผมไปไกลแล้วครับ นายจะไม่รอด ถ้าแกไม่เอาคุกกี้ฉัน1 ล้านชิ้นโอ้โห
โอ้ ไม่ซื้อก็แพงเนาะ
นายต้องซื้อคุกกี้1 ล้านชิ้น เฮ้ยพี่ ไปครับ
ไปไหนอ่ะ
ขับดี ฉันจะทำแก ถ้าแกไม่อยากให้คุกกี้ฉัน ผมก็อยากเอาอะเนาะ เวมัสคุกกี้คุกกี้คุกะ เอากูตกเฉย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย
โอ๊ย
พี่ก็กระโดดดีๆสิ
อะไรเนี่ย
พี่จะถึงเส้นชัยแล้ว
โอ๊ยรอด้วย
อุ้ยยังไม่ถึงเส้นชัยเลย
หุย
อ่ะเดี๋ยวพี่รอ หูยังมีอีก อ่ะเดี๋ยวพี่รอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพี่รอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนครับน้องเขากำลังมาใช่ไหม
อืม
แต่ตอนนี้ โอ้ระเบิดอีกแล้วอ่ะ
คุณยายนี้ใจร้ายเนาะ
นี่ป้ายคุณยายอะไรไม่รู้ป้ายคุณตา เดี๋ยวรอก่อนครับผมแป๊บเดียวครับผม อุ๊ยตายอีกแล้วว่ะ แป๊บเดียวครับผม รอได้ไหมโอเครอได้เนาะ รอสัก10 นาที ไม่รู้ว่า3 นาที4 นาที5 นาที6 นาทีหรือ7 นาที
โอ้โห
ตอนนี้พี่ครับหุยอย่าบอกว่าเริ่มใหม่ตรงเนี้ย พี่รอสักครู่ครับรอสักครู่ครับ หุยเอาใหม่อีกแล้วอ่ะเนาะ
เออ
ไม่ให้เริ่มใหม่ตรงนู้นนะ
ใช่ มันเสียเวลา
นั่นเหรอ
เออ
เสียเวลาเนาะ กว่าจะขับเสร็จเนาะ หรือว่าป้าเขาขี้โกงวะ ป้าเขาโกงไม่ให้เราไปไหนเนาะ ทุกคนเห็นไหม เขากำลังมา โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้อ้าว ตุยเลย
เออกูตุย
แป๊บเดียวตุย แล้วก็ไม่บอกเนาะ โอ๊ย
ไอ้
ตุยรอบที่สอง
โอ้โหตอนขนาดกูยังไม่ตุยเลย
เฮ้ยพี่มันทำยังไงอะ อ้าวผมตุยรอบที่สาม
ก็พี่ไม่ต้องไปแอบไปใช่หรอ
โอ้
โอ้โหกูตุยเย่
เดี๋ยวเราดูลูก มาพี่มาแอบเร็ว
ตรงไหน
เนี่ยเร็วๆมึงมาแอบอุ้ยสัตว์ เกือบโดนแบน
โอ้ยอย่า ทำไมมึงไม่ตัวแย่อะ
ก็มึงไม่ไปอะตอนกูไปอะ เร็ว หนูลูกบอลมาแล้วแอบ เขาบอกให้แอบตรงนั้นก่อน ถ้าตัวเองแอบตรงนั้นก่อนตั้งแต่แรกมันก็ได้แล้ว เฮ้ยมันแอบตรงนี้ได้เหรอ ไหนกูลองดิ เออได้จริงว่ะ ไป เก๋มันนี่อีกแล้วเนาะ
ทำไม
เอาไปลู่สู้นี่ไปสู้กับใครเนี่ย
Give me the cookies back.
อุ้ย ต้องยิงยายยายมันเยอะ
How dare you?
มึงยิงใส่ยาย
How dare you?
มึงยิงใส่ยาย อุ้ยเยอะเลย
Where my glasses you?
เอากูตายกู อ้าวตายเฉยเอาใหม่เนาะเอาใหม่เนาะ
Give me the cookies back. How dare you?
มึงมานี่เดี๋ยวมึงจะโดนกูส้นตีน สิบดีสดสด มึงตายแล้วเหรอ พลังจัดชาซุปเปอร์ไซยา
Give me the cookies back.
สมานีสมานี สมานีอย่ามาหาผมอย่ามา
เนี่ย ถ้าผมตายอ่ะ
คุณยิง อีกแวนป้า
กูแกปะ
ผมชนะแล้วเหรอ เฮ้ยผมชนะแล้วเหรอ แปะพี่ขึ้นบันไดแล้ว พอพี่ชนะแล้ว ห้องส่วนตัว เฮ้ย เฮ้ยว่ะ
โอ๊ยกูทำไม่ได้
ได้กินคุกกี้ฟรีด้วย เร็วๆยิงมัน ยิงมันเร็วๆ ถ้าใครที่ อยากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้อาจจะไปดูคลิปอื่นๆก่อนก็ได้เพราะตอนนี้น้องผมกำลังสู้กับยายหน้าแก่อยู่ เพราะมันยากครับผมยายหน้าแก่
โอ๊ยอีสัตว์
เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ๊ายบาย